ดีครับผมแบกิว แล้ววันนี้เราจะมาดูสัตว์ที่เล่นกันอยู่นะครับ นี่ครับสัตว์ที่เล่นกันอยู่ และสัตว์ที่เล่นกันอยู่คือ สิงโต หมาจระเข้และลิง และนี่คือ
Hi motherfucker.
ฮิปโป ฮิปโปตัวนี้เป็นฮิปโปที่มีความฉลาดค่อนข้างน้อย มี ไอ คิว ต่ำกว่าติดลบหนึ่ง ไอ คิว ฮิปโปตัวนี้ ซึ่ง
นิ่งนิ่งนิ่ง
เฮ้ย นี่มัน อุปกรณ์ โอ้โห แบกิวไปเล่นแล้วครับ โอ้โห
เดี๋ยวแบกิวโชว์
โอ้โห สุด มาแล้วครับ
ลงมาเนี่ย
โอ้
บอกเลยว่าตะกร้อไปนู่นแล้ว
นั่นมันตะโก้ แล้วแบกิวก็ได้เล่นกับฝูงสัตว์ นี่คือตัวอะไรเหรือครับ
แต่มันจะส่งมาทำไม มันก็เซ็นเซอร์เราก็ได้ชิบหาย
เยอะ
วันนี้ผมจะมาโชว์สเต็ปเทพครับ รับรองคุณต้องทึ่ง
ดูครับ
เดี๋ยวดูแบกิวถูกยัด ดูแบกิว แบกิวไทย
โอ้โห แบกิวลงแล้วครับ
ผมมีแชมเปี้ยนบอกเลย
โอ้โห แบกิวโดนสัตว์ทำลาย
เดี๋ยวมันตัดต่อเอา สัตว์ทำร้าย มึงจะตัดต่อแน่มึงเป็นสัตว์อะไร ควายอะไร
โอ้โห ส่งมาแล้ว เอาแบกิวได้ขึ้นไป แบกิวจะทำลายสัตว์หรือเปล่า เอ้า แบกิว แบกิวทำให้สัตว์ต้องลง แบกิวช่างชั่วจริงๆ เอ้ย แบกิว แบกิว แบกิวครับ แบกิว แบกิวลงเดี๋ยวนี้
ครับแบกิวมึงถามงบประมาณด้วย
เอาแบกิวโดนสัตว์ทำลายอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแบกิวอย่าคิดมาก
โอ้โห
มันเป็นสัตว์ทำร้ายในแบกิวอ่ะ มันเอาดินเข้าตา เอาแบกิวอยู่มาปะ
แบกิวไม่อยากคุกแบกิว
แบกิวติดเขาวันอยู่
แบกิวโดนทำร้าย
แบกิวเถาวันพันอยู่
แบกแบกิวโดนคำสาป
เอาลงสื่อนะ
อะไรกันแบกิวได้ขึ้นแล้วหรือนี่ แบกิวครับ
ครับ
จบได้ยัง
จบเลยเฮีย